นี้ของเหลือจากเมื่อวานที่ทำเคฟนะคะ คิดได้อีกหนึ่งเมนูให้ลูกกินนะคะ ก็จะเป็น มีไอศครีมนะคะ แล้วก็วิปปิ้งครีมที่เราเหลือจากทำเคฟเมื่อวานนะคะ แล้วก็มี ไอโอริโอนะคะ ที่มันไม่มีครีมมันเนาะลูกกินครีมไปหมดแล้ว แล้วก็ นี่คุกกี้สตรอเบอรี่อีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็น ไอศครีม Swensen's นะคะไปเสิร์ฟ
ใช่ครับ
หนูน้อยนะคะ ไปไป อ่ะอย่างแรกแม่จะหักโอริโอนะคะ ปนๆอยู่ข้างล่างเนาะ กินไอติมธรรมดามันไอ้นี่ไปเนาะ สร้างสีสันให้ลูกหน่อยไหนก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเนาะ อ่าแค่นี้แหละ แก้วหนึ่งพอแล้ว อ่า รีบทำพร้อมกันเลยทีเดียว อ่า นี้ แม่ชุบน้ำมาค่ะอันนี้แม่เสียเนาะมันมันอันนี้ไม่ได้ได้แต่ตักแล้วก็โปะมันจะได้ป่ะก็ไม่รู้เนาะเอามาลองกัน แต่ให้มันต้องการให้มันกลมๆเฉยๆ ได้ไหม ไม่น่าได้ <laughs> ไม่น่าหลุดเพราะว่า ขออภัยช่องใช้นิ้วนะไม่อยากให้มันกลมๆเฉยๆเห็นไหม โอเคสองอันก็พอถามว่ากินหมดไหมบางทีก็ไม่หมดหรอก หมดแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะ นี่ อันนี้ไม่กลมสิ อุปสรรคต้องมีเสมอนะคะในการทำขนมเด็กเนาะ เนี่ยเห็นไหม ไม่กลมอีกต่างหากเละอีกต่างหาก อันแรกกลมสวยมาก <laughs> จัดให้มันดูกลมๆโอเค แม่ก็จะ อ่ะตักไอติมไปก่อน ตักไอติมไปก่อนเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลอะวิปปิ้ง มันต้องชุบน้ำนะ โอเค โอ้ย <laughs> เดี๋ยวแม่ชุบน้ำที่ก่อน ชุบน้ำก่อนมันติด เดี๋ยวนะ ต้องชุบแล้ว ละลายแล้วไม่ใช่หรอกชุบกลัวชุบน้ำแล้วเดี๋ยวไอติมละลายเนาะมันอุตส่าห์เหนียวเหนียวดี แม่ แม่ต้องใช้นิ้วตลอด อ่าโอเค อ่าได้เนาะ กลมอยู่อาจะ สะบัดน้ำออกหน่อย ปึ๊บ นี่ อันนี้คือวิปปิ้งครีมนะคะ มันจะไม่ออกมาให้ไอ้นี่แน่ๆสุดท้ายแล้วก็ต้องเอาช้อนนะคะ ช้อนซะ ช้อนซะช้อนตักซะ ช้อนตักละกัน ช้อนตักง่ายกว่า มันนุ่มอะมันนุ่มเบา ถ้าถ้าใครขยันใส่ที่บีบก็ใส่นะคะไม่ไม่ใส่แหละ นี่แค่สองแก้วเนาะ นี่ อืม โอเค หน่อยนึงหน่อยนึง ถ้ามีที่บีบจะสวยงามมากเลย โอเค อ่ะ แล้วก็ แล้วก็ โอริโอปักไป ตึ้งว้าวแค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟจ้า อยู่บ้านเรียนออนไลน์ก็เสิร์ฟโอริโอเอ้ยเสิร์ฟ swensen's ได้ใช่ไหม มาอันนี้ของน้องน้องกินข้าวอยู่ต้องแอบก่อน เดี๋ยวน้องเห็น